สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้แบมกับพี่ตีนะคะ ก็เป็นคิวในเรื่องของ Happy Relaxation ใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้หนูกับพี่ตีจะพาพี่ๆ แม่ๆ ป้าๆ ทุกคนมาเล่นเกมกันเนาะ เกมนี้มีชื่อว่า
ใกล้มากเลย
ดูไว้ห้ามทำตามนะคะ เกมมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พี่ติเชิญตรงนี้เลยค่ะ
พี่ติ๊บต้องมาฝั่งนี้
โอเค เกมนี้เป็นเกมง่ายๆ ฝึกสมาธิ แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะต้องตั้งใจฟัง แล้วก็มีสติเยอะๆนะคะ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่าดูไว้ห้ามทำตาม ก็คือว่าหนูจะเป็นผู้สั่ง พี่ติจะเป็นผู้ทำตามหนู แต่คนที่เล่นเกมห้ามทำตามพี่ติ กติกาคือว่าห้ามหลับตาให้มองตรงดูพวกหนูสองคน ก็คือว่าให้ดูหนูให้ฟังคำสั่งหนูแล้วก็ห้ามหลับตาแล้วก็ดูพี่ติแต่ว่าห้ามทำตามพี่ติ ฝึกสมาธินะฝึกสมาธินะคะ กติกาคือว่าหนูเนี่ยจะบอกตำแหน่งตาหูจมูกปากคอแล้วแต่เลยแต่ว่าทุกคนให้ชี้ตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่คำสั่งของหนูเช่นหูพี่ติจับหูแต่ทุกคนจับอย่างอื่นเลยยกเว้นหู
ห้ามทำตาม
จับตาจับจมูกจับปากใดๆก็ได้นะคะเนาะแต่ห้ามทำตามพี่ติพี่ติจะเป็นตัวล่อหาคนมาเต้นหมอลำนะคะ นะคะ ตามไปเต้นหมอลำนะคะวันนี้เนาะทุกคนเข้าใจกันนะคะหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเปลือกทุกข์ใดๆทุกสิ่งอย่ามัวประวิงใดๆกันเราจงตบมือพัน อีกรอบหนึ่งนะคะหากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเปลื้องทุกข์ใดๆทุกสิ่งอย่ามัวประวิงใดๆกันเราจึงตบมือพัน หู เอาโอเค โอเค โอเค อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เดี๋ยวมันคืออะไรก่อนอวัยวะส่วนไหนก่อนไม่ถามเบียร์ถามเบียร์
ไม่มีแก้ม
เดี๋ยวมันคืออวัยวะส่วนไหน
ไม่มีนะเมื่อกี้เห็นคนแบบฟาวนะปุ่มข้างหน้าเลยนะคะไม่ใช่นะไม่ใช่นะเราต้องเอามือชี้นะคะไม่มีแบบ บ่มีพันเด้อบ่มีพันเด้อ
ถอดแมสเลยเด้อเดี๋ยวมันสีเนียนเนียนนะ
เอาใหม่นะคะ
จับผิดจับถูกแล้วเลี้ยวก็เห็นเลยเด้อ
เราจะไปเร็วๆเราจะตบมือนำเพลงเด้อแล้วเราก็จะฟังคำสั่งดีๆนะคะ3 4หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเปลื้องทุกข์ใดๆทุกสิ่งอย่ามัวประวิงใดๆกันเราจึงตบมือพัน ตา คอ หู ปาก ตา หู จมูก จมูกพี่หยง พี่หยงเชิญเลยค่ะวันนี้เราเชิญ
เจ้ากี่คนเจ้ากี่คน
เป็น เรา5คนนะคะวันนี้เราต้องการแดนเซอร์หมอลำ5คน
อย่าไปยืนบังอย่าไปยืนบังนั่งตรงนี้นั่งข้างในนั่งแถวใน
แดนเซอร์หมอลำท่านที่ 1เปิดเผยตัวตนแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาพบกับแดนเซอร์คนที่2จะเป็นใครนะคะหากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขกบเกินทุกข์ได้ๆทุกสิ่งอย่ามัวประวิงได้ๆกันเราจึงตบมือพัน แก้ม หู จมูก ปาก ตา ตา หู จมูก พี่นิว เอาไม่ใช่เหรอ
บอแม่นเด้อ
อ๋อรอฟังจังหวะเอาใหม่เอาใหม่ค่ะ sorry sorry
แม่ ช้านี่คือมันสมองคิดไม่ทัน
อ๋อ
คือจังหวะมันไปแล้วแต่มาสโลเอาทีหลังอะไรวะ
สโลที่หลังใช่ไหมคะเอาใหม่เนาะ
ไม่ได้ต้องไป
เอาใหม่นะ3 4ข้อ
เอา
ปาก ตา หู จมูก
หัวเบี้ย
เฮ้ย แดนเซอร์คนที่2ปรากฏตัวแล้วนะคะแดนเซอร์คนที่2มาแล้ว
ทำไมมีแต่เขียวอ่อนล่ะ
ต้องดูคนทำเด้อนี่ให้เบิ้งผู้นี้เด้อแล้วให้เฮ็ดตามเด้อ
นี่ล่อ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 โอเค
เออต้องเฮ็ดตาม
อันนี้เรา
คณะแผนไทยมิวสิกยังไม่พลาดเลยนะไม่ส่งคนเข้าประกวดเลย
นะคะ หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขกบเฟืองทุกข์ได้ทุกสิ่งอย่ามัวประวิงได้กันเราตบมือพัน ขา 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 แก้ม
มองพี่ตีมองพี่ตี
มองพี่ตีนะคะมองพี่ตีนะ
นี่
บาไหล
นี่บาลายอยู่นี่
แก้ม แก้มมึงจวบแก้ม เราเจอหมอลำฝ่ายชายแล้วนะคะหมอลำฝ่ายชาย หมอลำฝ่ายชาย
ดีได้ไหนเบิ่ง
หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขกบตึงทุกข์ได้เลยทุกสิ่งอย่ามัวประวิงได้กันเราจึงตบมือพัน มือ มือ แก้ม คิ้ว คิ้ว พี่นัทเจ็บ นะคะ หมอลำฝ่ายชายนะคะหมอลำฝ่ายชาย นะคะ
เอ้ามัน5 คนแล้วนี่
สี่ค่ะสี่คน
1 2 3 4มันอยู่แถวเดียวกัน
อ๋อ
มันอยู่แถวเดียวกันอ่ะ
อ๋อถอยหลังเลยนะคะไม่เป็นหมอลำฝ่ายหญิงนะคะ
เอ้ยถอยหลังมา
สีเขียวอ่อนนึกว่าสีเขียวอ่อนจะเหมาแล้วนะคะรอบนี้มีสีเขียวเข้มอยู่นะคะ หากพวกเรากำลังสบายยังตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายยังตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ได้ทุกสิ่งอย่ามัวบ่วิ่งได้กันเราจะตบมือพัน แขน
นี่
จมูก
นี่
ปาก
ดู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 
ตา
นี่
ตา
นี่
หู จมูก อะไรนี่มันนี่ ปาก ตา ปาก ปาก ตา แก้ม คิ้ว หัวเข่า หัวเข่า
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หัว
อยู่นี่อยู่นี่
ติ่งหู แก้ม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แก้ม เปลือกตา เปลือกตา ปาก ปาก ไม่มีคนแพ้ เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลย
ไม่เราเห็นคนที่5แล้ว
ไหนคะ
นี่ไง
พี่ตีเอง
นำไงนำไง
อันนี้เป็นหัวหน้าคณะหมอลำนะคะ หัวหน้าหมอลำเนาะ วันนี้เราจะพบกับนักแสดงชายสอง นักแสดงหญิงสองและหัวหน้านักแสดงอีกหนึ่งนะคะ ขอพื้นที่ให้กับนักแสดงด้วยค่ะ ขอพื้นที่ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะหนูจะให้หัวหน้าวงเต้นให้ดูก่อนนะคะ หัวหน้าวงจะเต้นให้ดูก่อนเนาะกับหนูนี่แหละกับหนูนี่แหละเราจะมากินไก่ในเวอร์ชั่นหมอลำนะคะ ไก่ในเวอร์ชั่นหมอลำปกติจะเป็นไก่ย่างถูกเผาใช่ไหมอันนี้จะเป็นไก่ย่างหมอลำนะคะ ดูพี่ตีนะ และตบมือตามนะคะ3 4ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำมันชอบโบลักสีดำมันชอบโบลักสีดำเสียตำตำเสียร่มตำตำเสียตำตำเสียร่มตำตำเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึ้งตึ้ง
นั่งตรงนี้อีกรอบ
อีกรอบค่ะพี่ติ๊3 4ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำมันชอบโบลักสีดำมันชอบโบลักสีดำเสียตำตำเสียร่มตำตำเสียตำตำเสียร่มตำตำเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึ้งตึ้ง แบบนี้ค่ะปรบมือให้หมอลำด้วยค่ะ ต่อไปเป็นแดนเซอร์นะคะ
เอาหัวหน้าไม่พาเต้นเหรอ
เต้นด้วยกัน หนูเต้นด้วยหนูเต้นด้วย นะคะ นับแต่นาทีนี้ไปนะคะพบกับหมอลำฝ่ายชายและหมอลำฝ่ายหญิงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นไปข้างหลังสิ มันบางหมดเลย
ไก่ย่างกลางปีกค่ะไก่ย่างกลางปีก กลางปีกนะ เตรียมเป่าแคนนะคะ3 4ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำฉันชอบโบลักสีดำฉันชอบโบลักสีดำเตียตำตำเตียโล่งตำตำเตียตำตำเตียโล่งตำตำเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดินตึ้งตึ้งไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำมันชอบโบลักสีดำมันชอบโบลักสีดำเตียตำตำเตียโล่งตำตำเตียตำตำเตียโล่งตำตำเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดินตึ้งตึ้ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อย่าลงลึกเดี๋ยวไก่ เดี๋ยวไก่ขึ้นไม่ได้ ไก่ลงลึกเดี๋ยวไก่ขึ้นไม่ได้นะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม ของหนูกับพี่ตินะคะ ก็เกมนี้ก็จะพูดในเรื่องของการ ตั้งสติมีสมาธิในการรับฟังแล้วก็ในการปฏิบัติเนาะในบางอย่างเราอาจจะแบบทำไปโดยที่แบบคนอื่นพาทำแต่ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดแต่ว่าเราก็ทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราทำแล้วถ้าสิ่งไหนที่มันถูกต้องเราก็ทำสิ่งที่มันถูกต้องต่อไปนะคะอันไหนที่เหมือนพี่ติ๊พาทำผิดเนี่ยอาจจะแบบตักเตือนพี่ติ๊ว่าเอ้ย อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดนะอะไรอย่างเงี้ยเราทำสิ่งที่ถูกต้องไปด้วยกันเนาะมันก็จะเป็นไปทางเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
พร้อมกันนะคะ3 4วันนี้ฉันทำงานอย่างมีความสุข สงบประสบความสำเร็จและทรงพลัง เย้